สวัสดีครับผมคนทำกิน Channel นะครับ ก็กลับมาเจอกับผมอีกคลิปวิดีโอหนึ่งนะฮะ แต่ว่าคลิปนี้ก็จะมาทำเมนู เครื่องดื่ม คลายร้อนกันสักนิดหนึ่งนะฮะ เพราะช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนทุกวันเลยนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆนะครับ แต่สดชื่นนะฮะ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนู ผึ้งมะนาวนะครับ ในแบบของสไตล์ของคนทำกินนะครับ ที่ มีวิธีการทำที่ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผม ส่วนประกอบหลักๆนะครับ อันดับแรกก็จะเป็นน้ำผึ้งนะครับ น้ำผึ้งก็จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ นะฮะ ต่อมาก็จะเป็นมะนาวนะครับ ผมเลือกใช้เป็นมะนาวผงนะครับ ของ Mani Coffee ตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะสะดวกในการเก็บรักษาแล้วก็เวลาใช้นะฮะ อีกอันนึงก็จะเป็นน้ำเปล่านะครับผม แล้วก็น้ำร้อนนะฮะ แล้วก็จะมีเกลือด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยว อันนี้เป็นส่วนประกอบหลักๆแค่นั้นเองนะครับผม มีแค่นี้นะฮะ ส่วนประกอบในการทำเมนูน้ำผึ้งมะนาวนะครับผม ใช้น้ำทั้งหมดนะ ส่วนที่เป็นน้ำนะฮะ น้ำเปล่านะครับ ทั้งหมดคือ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะครับ แต่ว่าผมจะกดน้ำร้อนส่วนหนึ่งก่อนเนาะ ก็จะใช้ทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นนะครับ ผมจะกดน้ำร้อน เพื่อละลายผงมะนาวก่อนนะครับ ส่วนหนึ่งนิดนึงนะครับ ละลายตัวผงมะนาวก่อนนะครับ โอเค ผงมะนาวของ Mani Coffee ตัวนี้ผมใช้อยู่ที่ หนึ่งช้อนชาหรือว่าหนึ่งช้อนชงนะครับ พูนๆเลยนะฮะ อันนี้นะครับ ละลายในน้ำร้อนก่อนเนาะ เป็นเมนูง่ายๆนะครับ โอเค ต่อไปก็เดี๋ยวจะเติมน้ำเปล่าหรือว่าน้ำเย็นลงไปนะครับ ให้ถึงขีดประมาณสัก ร้อย ร้อยยี่สิบนะครับ หรือว่าสี่ออนนะฮะ อาจจะเกินนิดนึงก็ได้นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันมีตัวผงมะนาวเข้าไปด้วย สี่ออนนิดๆนะครับ โอเค ผมจะเติมเกลือลงไปสักนิดนึงนะครับ แตะเกลือลงไปหน่อยนึง งั้นนะครับ ก็จะใช้ตัวน้ำผึ้ง สี่สิบห้ามิลลิลิตร หรือว่า หนึ่งจุดห้า ออนซ์ครับ คือน้ำผึ้งนี่ขึ้นอยู่กับความชอบด้วยนะครับ ใครอยากจะเน้นเปรี้ยวก็ลดน้ำผึ้งลงก็ได้ แล้วก็เพิ่มในส่วนของมะนาวนะฮะ แล้วก็ชงให้น้ำผึ้งผสมกับน้ำ น้ำก็คือเป็นน้ำอุ่นแล้วนะฮะตอนนี้ สามารถที่จะละลายน้ำผึ้งได้ด้วยนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวจะใช้เป็นแก้วขนาด สิบหก ออนซ์นะครับผม เป็นเครื่องดื่มคลายร้อนนะฮะ ใช้แก้วเล็กนะครับ โอเค ตักน้ำแข็งประมาณนี้ แล้วก็เทน้ำผึ้งมะนาวเราลงไป อ่า ถ้ามันไม่เต็มเราก็เติมน้ำแข็งอีกสักนิดนึง เพื่อสะดวกในการดื่มนะครับ ผมก็จะใช้เป็นฝายกดื่มนะฮะ แบบนี้นะครับ ปุ๊บ โอเคครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ สำหรับเมนูผึ้งมะนาวนะฮะ เมนูง่ายๆสไตล์คนทำกินนะครับผม ที่ผมก็เลือกใช้วัตถุดิบหลักๆ ก็จะเป็นน้ำผึ้งนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวผงมะนาวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ มณีคอฟฟี่นะครับ ทำในแก้วไซส์ขนาด สิบหก ออนซ์นะครับผมวันนี้นะฮะ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม ก็เพื่อนๆก็ลองทำดูนะครับ ผมทำให้เป็นแนวทางนะครับ เพื่อนๆลองสามารถที่จะปรับลดส่วนผสมได้ตามต้องการนะครับ หวานน้อยหวานมาก เปรี้ยวน้อยเปรี้ยวมาก สามารถปรับได้ตามต้องการเลยนะครับ อันนี้ผมก็ทำให้เป็นแนวทางเนาะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ